โปรตักสลัดไม่อั้นแบบเดือดๆกลับมาแล้วจ้าเขาใจถึงอยู่นะว่าไม่ได้109
ท็อป
บาทอะตักได้ไม่อั้นแต่ขอให้ปิดฝาได้ก็พอยังรวมน้ำสลัดไปอีกในบาร์ไม่ได้มีแต่ผักแต่หญ้าให้ตักนะคะ
แถม และ
ในส่วนของโปรตีนก็มีไข่ต้มท็อปปิ้งซีฟู้ดกุ้งหมึกแล้วก็ปูอัดทูน่าด้วยทุกคนสลัดบาร์รอบนี้เป็น
ไข่ มี คือ
summer seafood salad bar แล้วมีอะโวคาโดด้วย
นี่
คือปกติอะตักสลัดที่ท็อปแบบมันจะขีดละ30แต่อันนี้จ่ายแค่109
10
บาทอะและตักได้ไม่อั้นตักได้เหมือนบุฟเฟ่ต์ผักคือเยอะมากสีสันสดใสน่ากินทั้งผักสลัดใบเขียวผลพืชหัวต่างๆที่เป็นแบบย่างก็มีก็ธัญพืชอีกมากมาย
แล้ว มี พืช ผัก แล้ว
และกติกาในการตักก็คือทางท็อปเนี่ยเขาจะมีกล่องกล่องนึงไว้ให้เราจะเป็นกล่องใสๆแบบนี้
นี่ เราสามารถตักกล่องใส่ผักได้ไม่อั้นตามความต้องการเลยค่ะ
แต่แค่ขอให้ปิดฝากล่องนี้ได้ก็พอเลยว่าใครที่ชอบจัดเรียงจัดวางเนี่ยเหมาะกับการมาตักสลัดครั้งนี้มากแกคือมันต้องคำนวณเด้อว่าจะใส่อะไรไว้ก่อนไว้หลังพื้นที่มันมีจำกัดไงเราก็ต้องคิดนิดนึงว่าจะตักยังไงให้ได้เยอะที่สุดส่วนของน้ำสลัดมีให้เลือกเยอะมากสลัดทรัฟเฟิลน้ำสลัดครีมสลัด
บอก แก คือ ใน น้ำ น้ำ
Thousand Island น้ำสลัดซีซ่าสลัดงาคั่วแล้วก็มายองเนสน้ำสลัดของเขาทั้งหมดอะเป็น
น้ำ ซึ่ง
plant-based กล่องของเราเราจะเลือกเอาถาดอันนี้มาใส่น้ำซึ่งเราจัดวางและคำนวณพื้นที่มาเผื่อน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วคือน้ำสลัดเนี่ยมันต้องอยู่ในกล่องด้วยนะทุกคนหลายวิธีอยู่ที่เราจะพาตัวน้องเข้าไปด้วยได้พี่แบงค์อะนางเลือกที่จะเอาน้ำสลัดอะมาซ่อนไว้ตรงกลางก็ตักผักอะทับน้องไปเลยคนดูการจัดวางของพี่แบงค์ดีเป็นระเบียบมากนางมี
อันนี้ สลัด ค่ะ มี อย่าง แล้ว ทุกคน
trick พี่แบงค์อะจะเอาพวกธัญพืชอะกลบช่องว่างในกล่องตลอดเพราะฉะนั้นกล่องของพี่แบงค์อะก็จะแน่นเอียดแน่นแต่พี่อังอะเขาจะตักแบบนี้ค่ะใส่ผักกระบีบน้ำสลัดสลับกันไปเลยจะได้ไม่ต้องเว้นที่ไว้เผื่อกล่องหรือว่าถาดใส่น้ำสลัดของพี่อังก็เลิศเหมือนกันนะมันไม่ต้องเปลืองพื้นที่พี่อังชอบกินธัญพืชมากใส่มาเยอะสุดๆตักอะไรเสร็จนะคะ
คือ พอ ตึบ ค่ะ ก็จะ วิธี เรา พอ
ก็จะบีบน้ำสลัดทับไปอีกทีไหนขอดูหน่อยว่าถ้าต้องจ่ายราคาเต็มๆอ่ะมันจะเท่าไหร่โอ้ยเกือบ400 อ่ะกันไปคนละโลแต่อันนี้เราจ่ายแค่109
ไหน เดี๋ยว ตัก จ้ะ
บาทเลิศมากไม่คุ้มกี่โมงใครที่อยากตักสลัดแบบเรานะคะ
เอ้ย
ก็รีบไปที่ท็อปเลยอันนี้มีถึงแค่วันที่
เพราะ
9 เมษายนนี้เท่านั้นกันได้เลยค่ะที่ท็อปและท็อปฟู้ดฮอลล์สาขาที่ร่วมรายการ
ไป อันนี้เราไปตักที่ท็อปเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ
ใครอยากรู้ว่าท็อปสาขาใกล้บ้านตัวเองเนี่ยร่วมหรือเปล่าก็พิมพ์มาถามกันได้เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้
เดี๋ยว